ตั้งแต่เด็กๆนะคะ เราเรียนในห้องเราเห็นเราดูหนังฟังเพลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะได้คำศัพท์มามากมายเลย แต่ว่ามันจะเป็นคำศัพท์เป็นคำๆโดยคนไทยนะคะ ส่วนใหญ่จะคิดเป็นภาษาไทย แล้วพอเวลาพยายามจะพูดภาษาอังกฤษออกมา ก็ก็กลายเป็นว่าเอาคำศัพท์มาเรียงเรียงกัน ไม่ใช่การพูดแบบภาษาอังกฤษอย่างแท้จริง
เราอาจจะต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษ โดยการนำไปใช้จริง
เป็นคนชอบสังเกตครับผม ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมา เราเดินไปข้างนอกนะฮะเราก็จะเจอสื่อสิ่งพิมพ์ เจอป้ายโฆษณา เจออะไรเยอะแยะมากมาย ให้เราลองดูครับว่ามีภาษาอังกฤษไหม ถ้าเราเห็นภาษาอังกฤษปุ๊บ เราจะทำไงกับภาษาอังกฤษนั้น ระหว่างเราอ่าน เราทำความเข้าใจ หรือว่าเราจะเดินผ่าน ถ้าเราเดินผ่านมันก็จะไม่เกิดการเรียนรู้อะไรถูกไหมฮะ
ฝรั่งเขาเรียนคำศัพท์นะคะ เวลาเขาใช้คำศัพท์เนี่ยเขาใช้กันเป็นกลุ่มคำหรือสำนวน เช่นง่ายๆค่ะอย่างคำว่าชงกาแฟ ถ้าเกิดเราคิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยชงภาษาไทยแล้วเอ๊ะภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร เราก็จะคิดไม่ออกพูดไม่ได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าพูดไปเลยนะคะ I like to make a cup of coffee every morning. I like to make a cup of coffee every morning. คือฉันชอบชงกาแฟทุกๆเช้าอ่าแค่นี้ไงคะมันก็คือเป็นเคล็ดลับง่ายๆที่คนไทยอาจจะนึกไม่ถึงค่ะ